คุณผู้ชมครับเรื่องของหมูตอนนี้ไม่ใช่เรื่องหมูหมูอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะตอนนี้บ่นกันระงมบ่นกันทั้งบางทั้งกลุ่มผู้ค้าผู้ประกอบการเขียงหมูก็เดือดร้อนเพราะว่าต้นทุนสูงขึ้นทางลูกค้าผู้บริโภคอย่างเราเราท่านๆก็เดือดร้อนเพราะว่าจ่ายแพงขึ้นได้หมูน้อยลงถึงขั้นมีการเปรียบเทียบเชิงประชดประชันนะครับว่าตอนนี้คนไทยซื้อหมูแพงกว่าคนที่อังกฤษอีกทั้งที่ค่าแรงขั้นต่ำของเราน้อยกว่าเขาเป็น10 เท่า คำถามสำคัญคือแล้วเนื้อหมูในไทยทำไมถึงแพงหน่วยงานรัฐจะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่อย่างไรวันนี้ทุกประเด็นมาติดตามกันในผ่าประเด็นดังครับ ทีมข่าวของเราได้ตรวจสอบราคาหมูสดที่เว็บไซต์ของตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองนะครับราคาเนื้อหมูเป็นไปตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมที่ตลาดไทยเนี่ยหมูบดโลละ130ถึง140หมูเนื้อแดง150ถึง160 3ชั้นนี่แพงหน่อยนะครับ200ถึง220ส่วนซี่โครงหมู160ถึง180ใกล้เคียงกันกับตลาดสี่มุมเมืองครับหมูบด150เนื้อแดง190 3ชั้น205 บาทซี่โครงหมูอยู่ประมาณ150ถึง215 บาทอันนี้ถือว่าแพงทีเดียว อันนี้คือราคาหมูปลายทางนะคุณผู้ชมที่ตลาดแล้ว แล้วราคาหน้าเขียงตามตลาดสดอื่นๆล่ะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ อย่างที่ตลาดสดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับแม่ค้าเขียงหมูเขาบอกว่าหมูขาดตลาดครับฟาร์มก็เลยขึ้นราคาหน้าฟาร์มผลที่ตามมาก็คือคนซื้อกินน้อยลงจากเดิมเนี่ยปกติบางคนซื้อ3โลตอนนี้ลดลงละเหลือซื้อแค่โลเดียวถึง2โลเท่านั้น โดยคาดว่าราคาหมูจะสูงแบบนี้ไปจนถึงช่วงตรุษจีนเลยทีเดียว ส่วนผู้บริโภคเองก็บอกว่าอยากให้ภาครัฐเร่งแก้ไขอาจจะมีคำพูดที่ว่าหมูแพงก็กินอย่างอื่นแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันเลือกไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่กินเนื้อวัวกินไก่ก็ไม่ได้เพราะว่าปัญหาสุขภาพยังไงยังไงก็เลี่ยงหมูยากไปฟังเสียงครับ
เป็นแม่บ้าน
ทานเหมือนเดิม
มันจำเป็นอ่ะมันจำเป็นเพราะเราไม่ทานเนื้อ แล้วก็ไก่ก็เป็นบางทีเพราะบ้านก็เป็นเกาอ่ะเราก็ไม่ค่อยกล้าซื้อไก่
แล้วปริมาณของการรับประทานนี่เราลดลงไหมในการซื้อหรือว่ายังทับปกติ
ก็ไม่เพราะว่าเป็นแม่บ้านนะทำเท่าไหร่
ส่วนที่พิษณุโลกราคาเนื้อหมูในตลาดสดอำเภอเมืองพิษณุโลกหมูเนื้อแดงขายปลีกโลละ220 บาทนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบอกว่าลูกค้าขาประจำที่ซื้อไปกินเองในครัวเรือนก็ยังมาจับจ่ายซื้อหมูตามปกติแต่ว่าปริมาณการซื้อเนี่ยจะลดลงบ้าง เชื่อว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนราคาขายปลีกอาจจะพุ่งสูงไปแตะถึงกิโลกรัมละ250 บาท ส่วนร้านอาหารที่ใช้เนื้อหมูเป็นวัตถุดิบอย่างร้านหมูปิ้งก็ได้รับผลกระทบตามๆกันไปเลยนะฮะทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าต้องกัดฟันขายราคาเดิมนะเพราะกลัวว่าขึ้นราคาเดี๋ยวลูกค้าจะหายยิ่งสถานการณ์โควิดที่ประชาชนบริโภคลดลงถ้าเกิดปรับราคาขายขึ้นเดี๋ยวจะยิ่งขายลำบากเข้าไปอีก ไปต่อกันที่ราชบุรีครับแหล่งที่มีการเลี้ยงหมูมากที่สุดในประเทศไทยเจ้าของเขียงหมูที่ตลาดสดเทศบาลเมืองบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งบอกว่าเปิดกิจการมาแล้วกว่า 50 ปีไม่เคยเจอปรากฏการณ์ราคาเนื้อหมูที่แพงทะลุ 200 บาทมาก่อนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของลูกค้าถึง 70% ทั้งกลุ่มร้านอาหารลูกค้ารายย่อยประเภทครัวเรือนลดปริมาณการซื้อลงแล้วก็หันไปซื้อเนื้อสัตว์ประเภทอื่นใช้เป็นวัตถุดิบทดแทนครับ
ถ้าหมูยังขาดอยู่ ผมว่าราคามันน่าจะขึ้นต่อเนื่องเผลอๆอาจจะไปถึงตรุษจีนก็ได้ ซึ่งลูกค้าหลายคนก็กำลังกังวลว่าตรุษจีนจะขึ้นกว่านี้ไหม ซึ่งก็ตอบไม่ได้ แล้วก็ทางผู้ขายเองก็ไม่อยากให้ขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่อยู่แล้วก็คือถ้ามันขึ้นอีก มันก็ทำให้การหมุนเวียนเงินในตลาดมันก็จะน้อยลงใช่ไหมฮะเพราะว่ากำลังผู้ซื้อก็จะน้อยลง ร้านอาหารก็จะยิ่งมีผลกระทบถ้ามันขึ้นมากกว่านี้เขาก็ต้องปิดตัวลงหรือไม่ก็อาจยอดขายก็จะลดลง มันก็จะมีผล
ดูหน้าเขียงไปแล้วย้อนกลับไปดูที่ฟาร์มหมูในตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่งกันบ้างครับเจ้าของฟาร์มเขาชี้ให้ดูสภาพคอกหมูที่ตอนนี้เนี่ยทิ้งร้างเลยเนื่องจากหมูที่เลี้ยงไว้ตายยกฟาร์มจากโรคระบาดขาดทุนไปนับแสนนะครับทางเจ้าของฟาร์มบอกว่าเลี้ยงหมูมากว่า 30 ปีช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยแม่หมูในฟาร์มเริ่มป่วยซึมไม่กินอาหารถึงแม้ว่าจะพยายามซื้อยามาฉีดแล้วแต่อยู่ได้แค่2วันสุดท้ายก็ตายแล้วหมูตัวอื่นๆก็มีอาการตามมาสุดท้ายไม่สามารถรักษาหมูในฟาร์มไว้ได้แม้แต่ตัวเดียวครับ
เกิดโรคระบาดใกล้ๆบ้าน เริ่มแรกเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าคือโรคระบาดอะเป็นยังไงแต่ว่าแค่ไม่กี่วันอะหมูมันก็ทยอยตายทยอยตายแล้วเราก็ต้องฝัง เก็บฝังแล้ว ก็เลยว่ามีคนก็บอกว่าเนี่ยมันโรคเข้านะถ้าตัวไหนยังดีอยู่สภาพดีขายได้ขายไป อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พูดไม่ได้เพราะว่าพ่อค้าเขาก็รู้ว่ามีปัญหาแบบนี้เขาก็จะกดราคา
คาดว่าโรคระบาดที่ว่าคือโรคอหิวาแอฟริกาในหมูหรือว่า ASF นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเฉลิมชัยศรีอ่อนสั่งให้อธิบดีกรมปศุสัตว์หาแนวทางแก้ไขปัญหาปริมาณสุกรที่ลดลงจนทำให้ราคาขายตอนนี้สูงขึ้นมากโดยต้องครอบคลุมทุกปัจจัยทั้งเรื่องต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจากอาหารสัตว์และก็ยารักษาโรคการพบโรคระบาดรวมไปถึงต้องทำลายหมูเพื่อควบคุมโรค เกษตรกรรายย่อยเองก็กังวลกับข่าวโรคระบาดด้วยบางคนก็รีบขายสุกรที่มีชีวิตออกจากฟาร์มทำให้สุกรในระบบการผลิตเนี่ยลดลงไปอย่างมากแต่ว่าความต้องการการบริโภคก็ยังสูงอยู่ ด้านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกว่าได้จัดทำมาตรการแก้ไขปัญหา3ระยะนะครับคือระยะเร่งด่วนระยะสั้นและระยะยาวเช่นห้ามส่งออกหมูไปต่างประเทศเพื่อเพิ่มปริมาณเนื้อหมูในประเทศให้มากขึ้น ไปเจรจากับฟาร์มรายใหญ่จัดสรรลูกหมูขุนให้เกษตรกรรายย่อยและรายเล็กที่ต้องการกลับเข้าสู่ระบบใหม่ เร่งรัดการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรค ส่งเสริมการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อทดแทนการนำเข้า ปรับปรุงให้ได้สุกรพันธุ์ดีทนทานต่อโรค รวมถึงการลดต้นทุนเลี้ยงสุกรทั้งวงจร โดยกรมปศุสัตว์จะนัดหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งสมาคมผู้เลี้ยงสุกร กรมการค้าภายใน กรมการค้าระหว่างประเทศ เพื่อแก้ปัญหาร่วมกันโดยเร็ว ด้านกระทรวงพาณิชย์วันนี้ได้ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่ากกร.ด้วย โดยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน มีการพิจารณามาตรการดูแลราคาเนื้อหมูนะครับ หลังราคาสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ เราคงจะต้องจับตาครับว่าจะมีการใช้มาตรการขั้นสูงสุดในการควบคุมราคาไหม เช่นการกำหนดเพดานราคาของหมู หรือว่าจะห้ามการส่งออกหมูเป็นการชั่วคราวครับ